สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZB Auto Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางข้ามเวลาไปสู่อนาคตหัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือ เครื่องบินแห่งอนาคตในปี 2050 อีก 20 กว่าปีข้างหน้าโลกการบินจะเปลี่ยนไปขนาดไหนเครื่องบินจะยังเหมือนเดิม หรือไม่จะบินได้เร็วขึ้น หรือปลอดภัยกว่าเดิมอย่างไร และที่สำคัญจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหนมาลองจินตนาการไปพร้อมกันครับ ลองนึกภาพตามปี 2050 เราก้าวขึ้นเครื่องบิน ที่ไม่เหมือนในปัจจุบันอีกต่อไปรูปร่างลู่ลมล้ำสมัยบางรุ่น ไม่มีหน้าต่างจริงๆ แต่แทนที่ด้วยจอ OLED ความละเอียดสูงแสดงภาพวิวภายนอกได้เหมือนจริง ช่วยลดน้ำหนัก และเพิ่มประสิทธิภาพการบินอย่างมาก สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนที่สุดคือพลังงานปัจจุบัน ยังพึ่งพาน้ำมันฟอสซิล แต่ในปี 2050 เครื่องบินส่วนใหญ่ จะใช้พลังงานสะอาดเช่นไฮโดรเจน หรือไฟฟ้าเต็มรูปแบบเครื่องยนต์รุ่นใหม่เงียบกว่าเดิมเกือบ 10 เท่า และแทบไม่ปล่อยไอเสียนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้การบินไม่เป็นศัตรูกับสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป หลายคนอาจถามว่าเครื่องบินไฟฟ้าจะบินไกลพอหรือไม่คำตอบคือเทคโนโลยีแบตเตอรี่จะก้าวหน้ามากขึ้นเบาแต่เก็บพลังงานได้สูง และชาร์จได้เร็วในไม่กี่นาทีบางสนามบินอาจใช้วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งแพ็คทันทีที่เครื่องลงจอดทำให้การเดินทางต่อเนื่องแทบไม่เสียเวลา ด้านความเร็วเราอาจได้เห็นการกลับมาของเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง หรือซูเปอร์โซนิกแต่ครั้งนี้ต่างจากคองคอร์ดเพราะจะบินได้เงียบกว่า และประหยัดพลังงานกว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปลอนดอนอาจใช้เวลาเพียง 5 ชั่วโมงการข้ามทวีปจะง่ายเหมือนนั่งรถไฟฟ้า เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารความสะดวกสบายจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเก้าอี้ผู้โดยสารปรับตามสรีระอัตโนมัติ ใช้วัสดุยืดหยุ่น ช่วย support ทำให้นั่งนานๆก็ไม่ปวดหลังระบบอากาศอัจฉริยะสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้น และการหมุนเวียนอากาศเฉพาะบุคคล ผู้โดยสารเลือกสภาพแวดล้อมที่ต้องการได้เอง ระบบความบันเทิงก็เปลี่ยนไปจากจอเล็กหลังเบาะกลายเป็นโลกเสมือนจริง VR ผู้โดยสารเลือกชมภาพยนตร์ดูวิวต่างดาว หรือประชุมงานเสมือนกับเพื่อนร่วมงานอีกซีกโลกได้อินเทอร์เน็ตบนฟ้าจะเร็วและเสถียรกว่าที่บ้านในปัจจุบัน เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญเครื่องบินปี 2050 จะใช้ AI ควบคุมการบินที่ชาญฉลาดประเมินสภาพอากาศและเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดได้แบบเรียลไทม์ตรวจจับความผิดปกติของเครื่องยนต์ หรือโครงสร้างก่อนเกิดเหตุลดโอกาสอุบัติเหตุแทบเป็นศูนย์แม้เกิดเหตุ ไม่คาดคิดเครื่องบินยังมีระบบเสริมเช่นปีกที่กางเป็นร่มชูชีพยักย้ายช่วยให้ร่อนลงได้อย่างปลอดภัย ประสบการณ์การขึ้นเครื่องก็เปลี่ยนไปไม่ต้องใช้บัตร หรือพาสปอร์ตแบบกระดาษทุกอย่างอยู่ในระบบดิจิทัล การยืนยันตัวตนทำได้ด้วยการสแกนใบหน้าหรือเสียงใช้เวลาไม่กี่วินาที สนามบินจะกลายเป็นอาคารอัจฉริยะที่จัดการผู้โดยสารจำนวนมากได้อย่างราบรื่น สายการบินบางแห่งอาจเพิ่มความหรูหราด้วยห้องโดยสารแคปซูล ส่วนตัวที่ปรับโหมดได้ทั้งนอนทำงาน หรือความบันเทิงเต็มรูปแบบผนังโปร่งใสเปลี่ยนเป็นจอเสมือนจริงรอบด้านทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศ พูดถึงอวกาศแล้วในปี 2050 การบินอาจไม่ได้จำกัดแค่บนโลกอีกต่อไปหลายบริษัทกำลังพัฒนาเครื่องบินอวกาศที่พาผู้โดยสารขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศสูงสุด มองเห็นความโค้งของโลก และกลับลงมาในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวอวกาศที่ใครๆก็เข้าถึงได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความยั่งยืนทุกการออกแบบจะคำนึงถึงการใช้วัสดุรีไซเคิลลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และพลังงานทดแทนทำให้การบินไม่ใช่ปัญหาต่อโลกแต่กลายเป็นกุญแจในการเชื่อมโลกเข้าด้วยกันอย่างสะอาด และมีประสิทธิภาพ สรุปแล้วเครื่องบินในปี 2050 จะไม่ใช่แค่พาหนะที่พาเราจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่คือประสบการณ์การเดินทางที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีความสะดวกสบายความปลอดภัย และความยั่งยืนมันคืออนาคตที่น่าตื่นเต้นและรอให้เราได้สัมผัส นี่แหละครับคือภาพของเครื่องบินแห่งอนาคตปี 2050 ที่ผมอยากแบ่งปัน คุณคิดว่าอีก 25 ปีข้างหน้าเครื่องบินจะเปลี่ยนไปตามนี้ไหม หรือควรเป็นแบบอื่นลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ZB Auto Reviews ของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวยานยนต์ และเทคโนโลยีแห่งอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปครับ